ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
บอสใหญ่ อริยะ ผู้มีแต่ให้ ร่วมเดินตามรอยบุญพระครูแจ้ มอบข้าวสาร สองพัน ถุง และเงินสด หนึ่งแสน บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลี อำเภอบางพลี สมุทรปราการ นายสมชาย เลิศอริยานันท์ ประธานบริหารกลุ่มบริษัทอิริยะอีควิปเมนต์ จำกัด นายเลิศศักดิ์ เลิศอริยานันท์ กรรมการผู้จัดการ และครอบครัวมอบข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัม จำนวน สองพัน ถุง และถวายเงินสด หนึ่งแสน บาทถ้วน แด่ท่านพระครูแจ้ พระครูปลัดสุวัฒนศีลคุณ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เพื่อมอบต่อให้กับกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้าง หนึ่งพัน คัน ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
เอามาสัมภาษณ์หน่อยวันนี้อยากจะให้สัมภาษณ์ จะเก็บลำไย เดี๋ยวเอาไปเอาที่โป่งน้ำร้อน เดี๋ยวให้ตำรวจไปติดต่อที่โป่งน้ำร้อน ไปไปไป ไปไหม ไปดีนะเขาได้ทุกอย่างตามความประสงค์แล้ว ก็พอ ตำรวจเยอะกว่าใช่ไหม แล้วก็วัตถุประสงค์ครั้งนี้ต้องการแจกวินมอเตอร์ไซค์ หนึ่งพันคัน พร้อมยังได้ถวายเงินไว้ปฐมฤกษ์อีกหนึ่งแสนแจกข้าวสาร แจกเงินด้วยนี่เป็นครั้งที่สองของคุณพ่อสมชายอริยะนะครับซึ่งมีธุรกิจ ใหญ่โตอยู่ในเขตบางพลี แต่ท่านก็บอกแล้วว่า ถ้าตอนนี้ไม่ช่วยพี่น้องประชาชน แล้วจะช่วยกันตอนไหน ทางคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางพร้อมด้วยท่านผอ.โรงพยาบาลบางพลี นะครับก็จะได้ นำข้าวสาร ของคุณพ่อสมชายตามวัตถุประสงค์ของท่านนั้นก็คือ คราวนี้แจกวินมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าคุณพ่อสมชายนั้นได้เห็น คณะสงฆ์ได้แจกข้าวสารพร้อมกับเงินกับแท็กซี่ไปแล้ว เมื่อท่านเห็นอย่างนั้นท่านโทรศัพท์มาทันทีว่าผมจะเอาข้าวสารมาถวายอีกเพื่อจะได้แจกให้กับวินมอเตอร์ไซค์บ้างซึ่งวินมอเตอร์ไซค์ก็ยากจน ฉะนั้นวันนี้ ท่านและครอบครัวจึงได้นำข้าวสารมาถวายเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะได้ดำเนินการแจกก่อนภายในสิ้นเดือนนี้ ฉะนั้นจึงขอชี้แจงสื่อมวลชนให้ทราบนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด